ฮ่าฮ่า เออ สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองหรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย วันนี้นะครับมาพบกับทุกๆท่านทุกๆลัคนาราศีนะครับเหลืออีกสองลัคนาราศีเท่านั้นนะครับคุยกันมันๆรู้ทันดวงกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย และในครั้งนี้จะมาตอบคำถามพอกรุบกริบกรุบกริบให้กับชาว ลัคนา ราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุม นะครับโอ้ยเขาถามกันมาเยอะแยะมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะเดี๋ยวผมก็จะทยอยทยอย พูดให้ฟังวันนี้ก็วันที่สิบห้านะครับใกล้วันหวยออกแล้วนะนะครับอ่า นะครับทักทายกันนะครับอ่าเริ่มจากคุณ คุณอะไรเนี่ยคุณธัญธัญญาธัญญารัตน์นนธัญกุลอ่าคอมเมนต์มาว่า ขอบคุณค่ะฟังแล้วสบายใจแต่วันนี้เหมือนได้ดูอาจารย์ในทีวีแนะนำให้ถวายพัดลมกับพระที่บวชพัน บวชหลายพรรษาเรื่องแก้เคล็ดการเงินอ๋อผมไปแนะนำในรายการบันเทิงปากม้านะครับในท้ายรายการบันเทิงปากม้า บอกว่าชาวลัคนาราศีกุมอ่ะช่วงเนี้ย ถ้าเกิดไปถวายพวกพัดลม หรือถวายเอ่อปัจจัยให้กับพระที่บวชมาหลายๆพรรษาจะเสริมดวงได้ดีอ่าคุณก็ได้ดูรายการที่ผมไปออกมาของบันเทิงปากม้านะครับก็มีโอกาสก็ไปถวายแหละครับดีมากๆนะครับ ต่อไป คุณ เอ่อ คุณอะไรคุณโอเคโอเค นะครับรูปโปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูนนะครับบอกว่าถ้าไม่มีคู่ทำไงอ่ะตายตายต้องรีบหาคู่จะได้รวยรวยรวยอ๋อผมไปบอกว่าชาวลัคนากุมคืองี้ชาวลัคนากุมอ่ะดาวดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสเนี่ย ไปอยู่ในภพลาภะกระดุมพระไปเป็นลาภะหมายความว่าการเงินจะดีมาก แล้วก็ คู่หรือคนรักเนี่ยจะเข้ามาหนุนในเรื่องการเงินเขาจึงบอกว่าเนี่ยเขายังไม่มีคู่เขาต้องรีบหาแล้วเออรีบรีบหาทิ้งเถอะ นะโอเคต่อไปคุณ โวโว รูปโปรไฟล์ไม่มีนะครับลัคนากุมบอกว่าถ้าไม่มีคู่ล่ะคะทำไงทุกวันนี้ทำเองทั้งหมดคงต้องหาคู่โดยเร็วเพราะไม่คนแก่ต้องเอาแล้วนะเออ โค้งสุดท้ายแล้วนี่ <laughs> นะครับต้องรีบหาหน่อยนะนะครับนะครับต้องรีบหาหน่อยนะคู่ครองนะ นะครับ นะครับ ต่อไปนะต่อไป คุณ พลสวรรณ เขียวพา ใช้ป่าไม่รู้นะบอกว่ามีคนคุยค่ะเป็นคนมีตำหนิ ชาวต่างชาติอายุห่างกันเกือบสิบกว่าปีมาพัวพันแต่ไม่แน่ใจเขามาดีมาร้ายโอ้ยแม่คุณ ถ้าจังหวะดวงมันดีเขาคงมาดีนั่นแหละนะอย่าไปซีเรียสมากนะ เราเองก็ใช้ประสบการณ์ที่เราเคยเห็นคนมาลองดูสิว่าว่าเขามายังไงแต่ลัคนากุมผมเชื่อว่าดวงกำลังดีขึ้นนะไม่ต้องห่วงนะนะครับ ต่อไป เออ อืม คุณอันเดอร์ตูนเอนเตอร์นะครับตัวรูปโปรไฟล์เป็นรูปตุ๊กตาผู้หญิง บอกว่าจาน ขอ Night in Bangkok หน่อยของแหลมมอริสันด้วย <laughs> จากลัคนากุมเออจาน ขอ Night in Bangkok หน่อย <laughs> ของแหลมมอริสันแหมได้เดี๋ยวจัดให้เพลงนี้จริงๆแล้วเป็นของ แกรี่มัวนะครับชื่อเพลงเอ่อ Parisian Walkway นะครับก็ก็คือ Night in Bangkok ของเอ่อคุณน้าอาจารย์แหลมมอริสันนั่นแหละนะครับเป็นเพลงเดียวกันเดี๋ยวได้จัดให้นะเออ คุณปัทมานามสกุลสุทัศนพัฒนาถามมาว่าหนูราศีกุมลัคนาพิจิก ไปสัมภาษณ์งานมาเมื่อยี่สิบเจ็ดกุมภามีโอกาสได้ไหมคะก็ไปดูที่พิจิกซิอันนี้เขาคุยถึงลัคนากุมอยู่เออเว้ย <laughs> เออไปดูที่พิจิกเลยผมพยากรณ์มาให้หมดแล้วนะครับกลับไปดูนะ เออเออ ต่อไป คุณเอ่อ คุณชื่ออะไรเนี่ยคุณซีเพล นะครับเป็นผู้ชายนะครับเออบอกถามว่าทำไมราหูย้าย เจ็ดถึงแปด มีนาครับในโปรแกรมคำนวณและอาจารย์บางท่านทำนายก็ของผมย้ายยี่สิบสองกุมภาเออมีปัญหาอะไรปะล่ะ <laughs> ของผมย้ายยี่สิบสองกุมภานะเออ เจ็ดถึงแปด ของใครก็ต้องไปถามคนนั้นนะครับผมไม่ไม่ ไม่ไปตอบซ้ำซ้อนกันนะ นะครับต่อไปคุณสวรรณยาเอสนะครับถามมาว่า คนไม่มีคู่จะทำยังไงคะแต่ก็มีคนมาชวนร่วมหุ้นและลงร่วมหุ้นและหุ้นชีวิตตัดสินใจยังยังไม่ได้ค่ะคนหนึ่งอยู่เมืองไทยอีกคนอยู่อเมริกาแต่ใจคิดถึงเมืองไทยอยากกลับบ้าน เกิดคนลัคนากุมอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเจริญกว่าใช่ไหมคะอาจารย์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าเกิดลัคนากุมแล้วต้องไปอยู่ต่างแดนถึงจะจะจะรวยไม่เกี่ยว ผมหมายความว่าถ้าเกิดทำธุรกิจแล้วมีแฟนคุณหรือคู่คุณเข้ามาเกี่ยวข้องจะดีนะฮะไม่ได้เกี่ยวหมายความว่าลัคนากุมต้องไปทำมาหารับประทานอยู่เมืองนอกอันนี้คุณคิดไปเองนะมโนไปเองเออ นะคะ เออ ต่อไปคุณ ไพไพโรจน์เหรอรูปโปรไฟล์เป็นรูปหมา บอกว่าเกิดวันอาทิตย์ที่สิบสองเดือนพฤศจิกา สองห้าสามสองเวลา สิบสองจุดสี่ศูนย์ ลัคนาอะไรครับอาจารย์ไม่บอกเลยอ่ะ บอกไปหลายรอบแล้วว่าให้ไปหัดหาเอาเองเออเข้า Google พิมพ์วันเดือนปีเวลาเกิดนะถ้าผมหาให้คุณตอนนี้คุณก็รู้แค่ของคุณถ้าคุณไปฝึกหาเองคุณจะหาให้ตัวคุณ แฟนคุณผัวคุณเมียคุณพ่อแม่คุณพี่น้องคุณคุณหาได้หมด เข้าใจไหมผมอธิบายไปหลายรอบแล้วเรื่องการหาลัคนาไปหัดหาเอาเองนะพึ่งพาตัวเองบ้าง นะครับเออพูดแม่งตรงๆนี้แหละคุณจะได้หาเป็นไม่งั้นก็ต้องรอซินแสหมิงหาให้อย่างเดียวผมจะไปหาให้หมดเหรอเนี่ยหืม คนตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยนะครับพูดอย่างจริงใจเลยคุณไปหาเอาแล้วก็ต่อไปคุณจะหาให้ตัวคุณคุณพ่อคุณแม่คุณแฟนคุณผัวคุณเมียคุณคุณก็หาได้ง่ายๆนะเข้า Google พิมพ์ผูกดวงกรอกวันเดือนปีเวลาเกิดก็ออกเป็นลัคนาแล้วเออ แค่นี้ยังหาไม่ได้อ่ะไม่รู้จะว่าไงแล้ว เออ เออนะครับอืม คุณสมัยอาจารย์หาลัคนาให้หน่อยเอาอีกแกไปหัดหาเอาเองนะครับหัดหาเอาเองนะช่วยเหลือตัวเองนะครับเรามาพยากรณ์ให้ท่านได้ฟังแล้วก็บางอย่างท่านต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างผม หาให้ไม่หมดหรอกนะมันเยอะจริงๆนะครับบอกวิธีหาให้แล้วง่ายๆคุณจะได้หากันให้เป็นนะ เออ นะครับต่อไปคุณ วิภาวันบอกว่าอาจารย์หนูอยากทราบว่าหนูแยกทางกับแฟนปีกว่าแล้วแต่ยังไม่กล้าแต่ยังไม่หย่า เออ เขาไม่ยอมมาหย่าแบบนี้หนูอยู่ในเกณฑ์โสดเหรอคนมีคู่จะได้ฟังดวงถูกอันนี้ถือว่าหนู หนูแยกกันแล้วครับไอ้ทะเบียนสมรสอะไรเนี่ยผมไม่ได้ไปซีเรียสหรอกบางคนแม่งจดทะเบียนกันแต่ตัวแม่งอยู่นู่นน่ะไปไหนมีใครต่อใครแล้วก็ไม่รู้ไม่เกี่ยวกันนะหนูนี่ถือว่าถือว่าหย่าแล้วนะครับ เออ อืม เออเดี๋ยวนะ คุณสศิปภา อาจารย์ดูดวงแม่นจังหนูติดตามมาโดยตลอดอยากทราบว่าหนูจะดวงดีไหม แล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ยฮะดวงดีไหมลัคนาอะไรล่ะคะลัคนาอะไรก็ไปฟังที่ลัคนานั้นนะ คือกุมอ่ะ ผมบอกเลยว่าการเงินจะดีมากย้ำไปหลายครั้งแล้วล่ะนี่คือช่วงที่ผมกำลังพูดอยู่ในประมาณวันที่สิบสี่มีนาผมบอกไปแล้วว่ากุมดวงจะดีมากนะครับการเงินจะดีมาก แล้วก็ ติดต่อทำอะไรก็จะสำเร็จทำอะไรพยายามอิงคู่เข้าไว้อิงคู่หมายความว่า คู่จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการดำเนินชีวิต ในทางที่ดีของคุณทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองขึ้น เขาจะเป็นคนช่วยตัดสินใจได้ดีมากถ้าได้คู่คู่ก็จะเข้ามาหนุนดวง ทำให้เราเหมือนกับพบแสงสว่างพบช่องทางที่ดีนะฉะนั้นตัวคุณเองนั่นแหละ นะครับมีใครเข้ามาชอบมาถูกอกถูกใจลองดูศึกษาดูใจโอกาสที่จะคบหากันไปได้ดีและถ้าเกิดมันพัฒนาไปได้ดีนะ ก็จะหนุนเนื่องกันนะครับนี่ตอนที่ผมกำลังคุยอยู่กับคุณเนี่ยประมาณวันที่เอ่อสิบสี่ สิบสี่มีนาคม นะครับก็คือช่วงเนี้ยก็ถือว่ามาตอบคำถามให้กับทุกท่านนั่นแหละนะอ้าวอีกอันหนึ่ง เอ่อ อาจารย์ผมลัคนากุม เมื่อไหร่จะมีคู่ครับรอมานานแล้ว โอ้ยน่าสงสารชิบหายถามมาตรงๆเลยเมื่อไหร่จะมีคู่รอมานานแล้วก็เนี่ยนะครับดาวมันก็เริ่มเดินดีแล้วแหละ นะเออ ดาวมันเริ่มเดินดีแล้วผมว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่จะมีอะไรดีๆเข้ามาในเรื่องความรักนะและก็ย้ำว่าถ้าเจอคู่เนี่ยคู่ก็จะเข้ามาหนุนในเรื่องของฐานะเรื่องการสร้างฐานะด้วยนะเออต่อไปอ่ะอีกคนนึงก็ได้นะฮะชื่อคุณยัมมิวนะฮะ ยัมมิวถามว่าคู่แม่ลูกได้ไหมคะราศีกุมลัคนาสิงห์เขาหมายถึงผัวเมียหรือแฟนแม่ลูกไม่เกี่ยว <laughs> ขอให้โชคดีนะหวัดดีจ้าไปแล้วนะขอให้โชคดีทุกท่าน ฮ่าฮ่า